ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ Excel นะฮะ เพื่อจัดการรูปแบบแถบสีต่างๆในตาราง Excel นะ ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะฮะ อันนี้เป็นงานเกี่ยวกับ ที่ผมทำใช้อยู่นะครับ เกี่ยวกับสินค้าที่ผมใช้อยู่ ก็มีเงื่อนไขก็คือว่าผมอยากรู้นะว่าสินค้าตัวไหนบ้างหรือ Product ตัวชิ้นไหนนะครับ ที่ขายแล้วได้กำไรมากกว่า 30% นะฮะ ผมจะให้เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็สินค้าไหนเนี่ยที่ขายแล้วเนี่ยได้กำไรน้อยกว่า 30% ผมจะให้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ผมอยากทราบอีกว่าอันไหนที่ขายน้อยมากๆก็คือ 20% เนี่ยให้เป็นสีเหลืองนะครับ วิธีทำไม่ยากเลยครับ เราไม่ต้องมานั่งดูทีละรายการเรียกว่าใช้เครื่องคิดเลขกดนะครับ เราใช้ เครื่องมือตัวนี้นะครับ การจัดการรูปแบบ ตามเงื่อนไขนะฮะ เดี๋ยวจะลองมาดูกันนะครับเครื่องมือนี้อยู่ตรงไหนครับ อยู่ที่หน้าแรกเลยนะฮะ หน้าแรกเลย แล้วก็มาด้านขวานิดนึงจะมีเครื่องมือลักษณะไอคอนแบบนี้นะครับ อันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างกฎนะ ล้างกฎเดิมก่อน วิธีล้างก็ง่ายๆ คือแล้วถ้าเราสร้างกฎแล้วเราสามารถกลับมาแก้ไขได้นะครับ ก็คือเนี่ยฮะ การจัดการกฎที่เราสร้างไว้ แต่เดี๋ยวผมล้างแล้วทำใหม่ดีกว่า ล้างกฎเซลล์ที่เลือก โอเค ล้างหมดแล้วนะครับ แล้วก็วิธีสร้างนะครับ ตามเงื่อนไขแรกก่อนเลยเนี่ยฮะ มากกว่าหรือเท่ากับ 30% สินค้าไหนบ้างนะฮะ ผมก็มาที่ว่าการสร้างกฎใหม่ แล้วก็มาเลือกการจัดการรูปแบบเฉพาะเซลล์ที่มีนะที่เราเลือกนะ แล้วก็มาที่ช่องเงื่อนไข เงื่อนไขก็คือว่า สินค้าไหนที่ขายแล้วได้กำไรมากกว่าหรือเท่ากับ 30% ผมเลือกตัวนี้เลยครับ แล้วก็มาที่ กำหนดค่าใส่เข้าไปเลยฮะ 30% พอกำหนดเสร็จปุ๊บ ก็คือว่าเราจะให้แสดงเป็นแถบสีอะไร เราก็เข้ามานี่เลยฮะ แถบสีผมให้เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวนี่ แต่จริงๆแล้วตรงนี้มันสามารถสร้างได้หลายแบบนะฮะ ก็คือว่าสร้างเป็นตาราง เส้นสีตาราง หรือว่าเป็นฟอนต์ชนิดไหน หรือว่าเป็นฟอนต์สีอะไร สร้างได้หมด แต่ในที่นี้ผมใช้แบบง่ายๆเลยครับ ก็คือว่าสร้างแถบสีชัดเจนดีฮะ แล้ววันอื่นผมไม่ยุ่งเลย แล้วก็กดตกลง ตกลงนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นมา เรามาตรวจสอบนิดนึง สินค้าที่1ผมขายแล้วได้กำไรมากกว่า 40 สินค้าที่ 7 ผมมาขายได้กำไร สินค้าที่ 6 ผมขายได้มากกำไรที่ 30% นะฮะ แล้วก็ที่ 8 ได้ 33% ต่อมาเงื่อนไขที่ 2 นะครับ น้อยกว่า 30% ผมอยากรู้ว่าน้อยกว่า 30% เนี่ย มันมีสินค้าอะไรบ้างนะครับ ผมมาเข้ามาที่เดิมเหมือนเดิมเลยฮะ ก็มาที่การสร้างกฎใหม่นะฮะ แล้วก็มาบรรทัดที่2นะฮะ การจัดรูปแบบเฉพาะเซลล์ที่มีก็คือที่เราเลือกไว้นะฮะ แต่เราต้องเลือกก่อนนะครับ ขอโทษที เมื่อกี้เราไม่ได้เลือกนะฮะ อันนี้เลือก เลือกเสร็จมาสร้างกฎใหม่ แล้วก็บรรทัดที่ 2 คือจัดรูปแบบเฉพาะเซลล์ที่เรามีนะฮะ แล้วก็เงื่อนไขที่ 2 คือน้อยกว่านะฮะน้อยกว่า 30 ตามเงื่อนไขเลยครับ แล้วก็ให้แสดงออกมาเป็นสีอะไรฮะ แถบสีสีแดง ผมก็เลือกเป็นแถบสีนะการเติมสีลงไป สีแดงนะครับ แล้วก็ตกลงนะเนี่ยมาแล้วฮะเรามาตรวจสอบนิดนึง สินค้าที่ 2 นะครับ น้อยกว่า 30% นะครับ คือ 29 สินค้าที่ 3 22 น้อยกว่าแน่นอนครับน้อยกว่าหมด แล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายนะครับ ก็คือสินค้าอันไหนบ้างที่น้อยกว่า 20%ให้เป็นสีเหลือง ก็เหมือนเดิมครับ เลือกขอบเขตงานของเราก่อน แล้วก็มาที่การจัดการรูปแบบตามเงื่อนไขนะฮะ ก็คือมาที่สร้างกฎใหม่ แล้วก็มาเลือกการจัดการรูปแบบเฉพาะเซลล์ที่เรามีนะฮะ แล้วก็น้อยกว่านะครับ น้อยกว่าเท่าไหร่ครับ 20% นะฮะ และแสดงออกมาเป็นสีอะไรฮะ เป็นสีเหลือง ก็คือเราใช้แถบเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตกลง เท่านี้เองครับง่ายมาก แล้วเราก็สามารถเอาแถบสีเหล่านี้มาวิเคราะห์สินค้าของเราได้เลยนะแล้วก็หาค่าเฉลี่ยว่า product เราเนี่ยส่วนใหญ่เราได้กำไรค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะเราก็สามารถมาคำนวณได้นะฮะแล้วแต่ว่าสินค้าตัวไหนที่ขายดีขายไม่ดีหรือว่าขายได้กำไรน้อยขายไม่มากเราสามารถใช้วิธีนี้มาวิเคราะห์ได้เหมือนกันนะครับ ครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆมาสอนให้อีกนะครับ ขอบคุณครับ